ฟุตบอลคืนนี้ตัวไหนน่าเชียร์บ้างเดี๋ยวเราไปฟังกัน สปอยหกคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมโปรแกรมการแข่งขันคืนนี้ถือว่าเยอะและน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้ก็มีกัลโช่เซเรียอาสามคู่นะครับแล้วก็ยังมีลีกรองอีกหลายๆคู่นะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้จอห์นด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะครับนะก็สำหรับแนวทางเมื่อวานหน้าช่องเนี่ยก็สดชื่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับสี่คู่ที่ให้ไปเมื่อวานนะครับก็มาหมดทุกคู่เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงลิสต์สูงแรกเมื่อวานนะครับก็น่าเสียดายมุมไบนะครับนัดที่ก็พลาดจุดโทษนะครับในครึ่งแรกนะครับนะก็ถือว่าอ่าสดชื่นแล้วกันนะครับนะอ่ะก็ต้องบอกว่าแนวทางเมื่อวานนะครับบอลไทยนะครับที่ไม่ได้ให้ไปหน้าช่องนะครับแต่ว่าให้ในกลุ่มไปเนี่ยก็แตกนะครับนะก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับจอนก็ยังมีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มไลน์แบบนี้นะครับนะก็ยังมีสมาชิกอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางกันได้นะครับนะก็ในกลุ่มเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับจะได้รับแนวทางตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นบอลสดนะครับรวมไปถึงกิจกรรมที่มีให้ร่วมสนุกทุกวันนะครับนะแล้วก็การันตีความมั่นคงให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับที่นี่นะครับนะก็มีสมาชิกมากกว่า สามหมื่น กว่าท่านนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองเปิดใจดูนะครับนะสำหรับเมื่อคืนเนี่ยนะครับบอลไทยที่ให้ไปเนี่ยก็สดชื่นนะครับนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสำหรับบรรยากาศในกลุ่มนะครับวันนี้ก็เป็นสเต็ปสามบอลไทยเมื่อคืนนะครับก็สดชื่นนะครับนะอ่ะก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองเปิดใจดูแล้วกันนะก็ถ้าอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้ใต้คอมเมนต์ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ไปเลยกันที่คู่แรกครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับระหว่างนาโปลีแชมป์เก่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับนะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับคู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับที่วันนี้เนี่ยให้นาโปลีเป็นต่อนะครับอยู่ที่หนึ่งจุดสองห้านะครับแล้วก็ไหลลงมาเหลือที่ครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับนะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเอ็นไปทางด้านของมอนซ่าผู้มาเยือนนะแต่จอห์นเชื่อว่าศักยภาพของนาโปลีวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับบวกกับแรงจูงใจนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่บีบบังคับให้พวกเขาต้องเก็บสามคะแนนในวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีสูงนะครับประกอบกับตัวผู้เล่นเองเนี่ยที่ติดโทษแบนหลักๆอยู่สองรายนะครับนะก็ส่งผลแน่นอนนะครับสำหรับเกมรุกของนาโปลีนะครับแต่จอห์นก็เชื่อเหลือเกินว่าขุมกำลังของนาโปลีเนี่ยประสบการณ์นะครับยังมีมากกว่าทางด้านของมอนซ่านะครับบวกกับมอนซ่าเวลาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่นาโปลีที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปได้เลยครับน่าจะเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับวันนี้ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่เจนัวเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ก็คล้ายนาโปลีเลยนะครับกระแสเปิดมาให้อินเตอร์มิลานที่เป็นต่อนะครับแล้วก็ลงมาเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับนะก็ต้องยอมรับนะครับวันนี้เจนัวได้เล่นในบ้านเนี่ยผลงานในบ้านของเจนัวเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เคี้ยวยากมากๆเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะทางด้านของซัสซัวโลมานะครับนะบุกไปเยือนนะครับก็ชนะมา สองหนึ่ง แถมก่อนหน้านั้นพวกเขายังยันเสมอกับยูเวนตุสในบ้านได้อีกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับจะประมาทเจนัวไม่ได้เลยนะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยวันนี้ก็น่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับในเรื่องของเกมรุกนะครับเพราะว่าพวกเขาจะไม่มีทางด้านของลาตาโรมาติเนสที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็คาดว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของอินเตอร์น่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะนะครับแต่ก็อาจจะมี ความเป็นไปได้ที่วันนี้อินเตอร์อาจจะเบียดชนะเจโนอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยนะครับนะก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลยแต่สำหรับจอห์นจอห์นมองว่าวันนี้เจโนอาจจะไม่แพ้ถึงสองนะครับนะขอรอไปที่เจนัวแล้วกันนะครับแล้วก็คู่นี้มุดลงดินไปได้เลยครับคู่นี้ดูแล้วไม่น่าจะยิงกันเยอะครับ ปิดท้ายกันโชว์เซเรียอาคืนนี้ครับเราไปดูกันที่คู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโฟซิโนเน่นะครับซึ่งกระแสวันนี้อยู่ลาซิโอนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเหนือกว่าโฟซิโนเน่ทุกมุมนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ความได้เปรียบวันนี้ในบ้านด้วยโอกาสที่จะเบียดชนะและเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองมีความเป็นไปได้สูงถ้ามันไม่โง่นะครับนะส่วนใหญ่แล้วลาซิโอเนี่ยมันชอบโง่นะครับลาโง่จริงๆนะครับนะแต่ก็เชื่อได้เลยว่าวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับก็ขออยู่ลาซิโอไปเลยแล้วกันนะครับแต่ก็พะวงนะครับเกมรับของลาซิโอเนี่ยค่อนข้างพลาดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ติดกำแพงสูงไปด้วยนะครับเป็นทางเลือก น่าจะมีประตูรวมกันถึงสามครับสำหรับสองคู่นี้นะฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราข้ามไปดูกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเวตนะครับแน่นอนว่าปอร์โต้ขุมกำลังเนี่ยเหนือกว่าซาเวตอยู่แน่นอนนะครับโอกาสที่พวกเขาจะชนะเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่จะชนะกี่ลูกอันนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับแล้ววันนี้มันเปิดมาปอร์โต้เนี่ยค่อนข้างแพงเหลือเกินนะครับนะที่ต้องบังคับชนะซาเวตถึงสามลูกนะครับถามว่าปอร์โต้เนี่ยนะครับมีโอกาสไหมนะครับที่จะยิงซาเวตสองประตูขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าซาเวตเนี่ยนะครับก็ทราบกันดีนะครับตอนนี้มันก็กำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันน่าจะเปิดหน้าแรกกับปอร์โต้อยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับเพื่อนๆลองไปชั่งน้ำหนักเอาดูแล้วกันแต่สำหรับจอห์นจอห์นมองว่าถ้ามันต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับโอกาสที่มันจะชนะขาดสามลูกเนี่ยนะครับค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้ามันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะนี่พอได้ลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่ตอนนี้จอห์นขอลองซาเวตนะครับไปก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วก็คู่นี้ติดกำแพงต่ำไปด้วยเลย ไม่น่าจะสูงครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่ลีกวันอังกฤษนะครับคู่ระหว่างปีเตอร์โบโลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาสลีนะฮะโบโลครับรองจ่าฝูงวันนี้ครับนะวันนี้เล่นในบ้านค่อนข้างได้เปรียบโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเก็บสามคะแนนนะครับแล้วก็ลังรองจ่าฝูงเนี่ยค่อนข้างมีสูงนะครับแล้วก็กระแสตอนนี้ก็เทไปทางด้านของบอโลนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับที่ตอนแรกเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ด และขยับขึ้นไปที่หนึ่งลูกตอนนี้นะครับการันตีหนึ่งลูกครับสำหรับบอโลวันนี้ครับนะแต่ก็จะประมาทบาสซี่ไม่ได้นะครับขุมกำลังสูสีโอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายมีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับขอไม่เลือกข้างคู่นี้ฮะขอมองไปที่กำแพงสูงนะครับก็มองว่าน่าจะยิงกันเยอะครับสำหรับสองคู่นี้นะฮะ ปิดท้ายคู่สุดท้ายวันนี้ครับเราไปดูกันที่ฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกนะครับไปดูลีกนอกกระแสกันบ้างนะครับซิดนีย์ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวลลิงตันโพนิกนะครับวันนี้คู่นี้ค่อนข้างแปลกนะครับนะก็ต้องบอกว่าทีมอันดับที่สิบนะครับต่ออันดับที่หนึ่งนะครับจ่าฝูงนะครับตอนแรกเปิดมาที่ครึ่งลูกตอนนี้ไหลไปที่ครึ่งครบลูกนะครับราคาแปลกครับคู่นี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับลองเวลลิงตันโพนิกไปเลยครับนะที่มองว่าวันนี้บุกมาไม่น่าจะแพ้แล้วก็คู่นี้มุดลงดินไปได้เลยครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับหกคู่วันนี้ฮะย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้ที่เหลือก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับถ้าฟังแล้วชอบก็ตามมาส่วนจะไปในทิศทางไหนก็ไปตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับนะหรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาตามในกลุ่มนะครับวันนี้ก็ฟุตบอลเยอะนะครับอยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเข้ามาตามสเต็ปคืนนี้นะครับอยากจะรู้ว่าคืนนี้ตัวเน้นไปไหนบ้างนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นบอลสดในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้นะครับใต้คอมเมนต์ก็ลองเปิดใจเข้ามาดูแล้วกันนะครับส่วนชื่อโครงการวันนี้ขออนุญาตไปให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับนะที่เหลือก็ไปตามต่อในกลุ่มแล้วกันนะเดี๋ยวจอขออนุญาตไปเลือกก่อนนะครับตอนนี้กระแสมันก็ยังไม่นิ่งนะครับก็เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนแล้วกันนะก็ใครที่สนใจก็ตามมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ